Yeah, brother, we are in Korea.
ซ่อนแอบอยู่ตรงไหนโลกนี้มันกว้างนะ ไปแอบอยู่ตรงส่วนไหนรู้ไหมฉันหาไม่พบเลย เหมือนว่ามันไม่มีวี่แววบางคนที่เจอก็ไม่ใช่แนว เธอหากยังเป็นแบบนี้ฉันคงคลาย
ใช่ ถึงก็หาวเลย สวัสดีครับโรมนะครับ อยู่สุวรรณภูมิครับผมและนี่คือปะเก๋าฮะ ปะเก๋าในวันนี้เราจะไปเที่ยว Korea ไม่ได้ไปเที่ยวครับไปแข่งครับไปแข่ง Korea ไปแข่งเต้น cover dance จะพยายามเก็บภาพและบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุดนะครับผม ไปเจอกัน เดี๋ยวไป หาที่นั่งก่อนรอขึ้นเครื่องครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาแล้ว นะฮะเราไปดูกันข้างล่างว่าเราจะ ติดตมไหม <laughs> As we expect นะครับผมไปรอดูกัน และตอนนี้เราถึง Korea แล้วนะจ๊ะ Yeah, brother, we are in Korea. อ๋อ รถคุยกันเงี้ยเหรอ
เป็นไงบ้าง
อ๋อ ที่นี่เขา เฮ้ยสวัสดีโทมัส นี่ไง TikToker ทีมพี่ทีมตุรกีนะครับ And this is our manager again. Do you want me to yeah, <laughs> soul my soul for soul again. Yeah. นี่ไปกับรถบัสนะครับ โยโย่ คือตอนนี้เราอยู่กับสายการซิ่งเอ้ยไม่ใช่สายการบินเอ้ยอะไรวะเราอยู่สายรถตู้เอ้ยอยู่รถบัส รถเหรอ รถอะไรวะพี่
น่าจะรถบัสว่ะ
รถบัสใช่ไหมเออรถบัสแหละแต่ว่าแม่งซิ่งชิบหาย <laughs> ขับเร็วกว่าผมที่ไทยอีกอะ เรากำลังจะไปไหนวะพี่ เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไปกันที่โรงแรม
นะครับเดี๋ยวเราไปรอดูว่าเราจะได้ไปช้อปปิ้งกันที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูไป ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสักที่นะครับที่โซลเหรอมั้งหรือเมียงดงก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมละเรากำลังจะเดิน ไปที่ชั้นหรือห้องของเรานั่นเอง 안녕하세요
안녕하세요
อันนั้นเป็นโหมดซีเรียสนะครับอันนี้โหมดอะไรก็ไม่รู้ นี่สิ่งที่ต้องลุ้นต่อไปคือสภาพข้างในห้องจะเป็นยังไงตอนนี้เขาให้หนึ่งทีมไปก่อน เราดู ทุกคนอาจจะคาดหวังว่าทำไมผมไม่แบบหูว้าวใช่ไหม ทุกคนทำเผื่อผมไปแล้ว เฮ้ยเอลเซีย โอ้ยดา และนี่นะครับเราก็ออกมาสู่ท้องถนนเรียบร้อย กลับสู่บ้านเกิดของเราครับอ๋อไม่ใช่ น้องบีช เราเดินอยู่ตาม ไปกับเสื้อทีมนะฮะจะได้ไม่หลง ถึงจะเสื้อทีมก็หลงกันอยู่ดีอะจริงๆ แต่ที่นี่ค่อนข้างแรงแต่อากาศเย็นมากสบาย ก็ <laughs> เย็นกี่โมง เฮ้ย เอาใหม่ทุกคนขอถอนคำพูด มันก็ร้อนเหมือนบ้านเรานี่แหละแค่ลมมันเย็น อ๋อ แสบตาอยู่นะ นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้นั่งรถไฟฟ้าที่เกาหลีนะครับ ที่เกาหลี everybody first time นะครับ yeah อ๋อเอ้ยมันก็คล้ายๆบ้านเราอยู่นะ มันก็ไม่ต่างกันมากนะหมายถึงว่า 7-Eleven จริงๆเคยขึ้นมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
ซีดีครับ
เฮ้ยทำไมดูรู้อะทำไมดูคล่องจัง
มันก็ไม่ยากนะพี่ หรือเปล่าวะ
<laughs> รีวิวแป๊บ นี่นะครับร้านนี้ อ้าว
ไม่อยากลองอ่ะ
อร่อยนะ เต็มเลย
กินกาแฟไม่ได้เว้ย
เฮ้ยได้เลยนะ
มันอร่อยนะเฮ้ยอร่อยเลยอ่ะ
very good เลยนะกี่บาทนะ
เลี้ยง เฮ้ย
ของเรา
เวอร์เกินใครจะกินด้วยไหม
อันนี้ดีมากนะ
เฮ้ย happy อยู่นะ
อันนี้4,300วอนอันนี้3,200วอน ไปไหนอะ
ไม่ตั้งเหรอ
อ๋อข้ามครับ
อืม อร่อยนะ 4,300 วอนคุ้มมาก คิดว่าไง จริงครับ 4,300 วอน
ได้เยอะด้วยนะ
ใช่อร่อยเลยนะ เฮ้ยภารกิจแรกของเราวันนี้เสร็จไปหนึ่งลุล่วงด้วยดีครับ
กูอารมณ์
สรุปครับผมเดินไปโคตรไกลนั่งรถไฟฟ้าแบบไกลมากกินอะไรกินร้านเบอร์เกอร์ข้างโอ้โห กินร้าน ทำดีๆดิ
เอาใหม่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 
กินร้านเบอร์เกอร์ข้างข้างอะไรนะข้างโรงแรมครับผม ร้านชื่อว่า No Brand Burger NBB นะครับนี่คือผมสั่งไม่ผักไปนะครับตามสไตล์คน taste ดี เรามา test กันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
วายนี้ ต่อ
อืม โอ้ดีครับทุกคนใครมาเกาหลีร้านนี้ดีนะ No Brand Burger ครับ ไม่รู้มีสาขาอื่นหรือเปล่าแต่ว่าก็ ถ้าอยากกินนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดที่ไทย <laughs>
สกุล
โอ้ย very good
ใกล้ๆกับ
เดี๋ยวกินแป๊บ
กับ
มันก็อาจจะงงๆหน่อยเมื่อกี้
ไอ้ลงกลับมาแล้ว
อยู่ร้านเบอร์เกอร์เมื่อกี้อยู่ร้านเบอร์เกอร์แล้วตัดมาคือตรงนี้เลย
ร้านนี้เลย
ทุกคนอาจจะงงว่าไปไหน
ระหว่างนั้น ระหว่างนั้น
จริงๆเรา warp ไปเตียงแป๊บนึงแล้วก็ <laughs> สภาพก็ยังไม่ค่อยตื่นคือผมว่ายังไม่ค่อยตื่นเว้ยแต่คนอื่นอะตื่นหมดแล้ว เสียงผมยังไม่มาเลยเห็นปะ วันนี้เราก็คือนั่งรถไฟฟ้ามาถึงสถานีที่ น้องจ๊อบบอกว่าชื่อฮงแดฮงอิกนะเอาฮงอิก
อันนี้คือเรามาหา
สถานีฮงอิก จะอยู่ใกล้ๆ
สถานีของมหาวิทยาลัยฮงอิก แต่มันคืออยู่ในย่านฮงแด
อยู่ในย่านฮงแด
ใช่
นั่นแหละ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันว่าจะเป็นยังไง
ถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวถ่ายกล้อง
มันก็ต้อง advance ด้วยนะ เนี่ย คือต้องพูดว่าตอนนี้นะฮะเราเจอกับผู้จัดการ ทีมแล้วครับผมพี่เขาชื่อว่า ซูนานูนานะครับเป็นชื่อเกาหลีแต่ถ้าชื่อไทยจะชื่อพี่ฟ้าใสครับผม
ตุรกีตุรกี
ตุรกีเพื่อนเพื่อนทีมเพื่อนเพื่อนทีมตุรกีที่เราเจอเมื่อวันแรกนะครับ ผมอยากจะบอกเขาว่าถ้าเกิดพี่ๆทีมเมื่อกี้ทีมฮ่องกงเขาเดินผ่านแล้วเขาก็โบกมือให้ด้วยแต่ผมอยากจะบอกว่าพอดีผมอัดกล้องหน้าอยู่พี่ผมขอโทษ <laughs> ก็นั่นแหละครับตอนนี้เรากำลังจะ move ไปที่
ร้านอาหารครับผม
กินข้าวก่อนเหรอ
ใช่ครับ
ไปร้านอาหารก่อนแล้วก็ค่อยไปที่ถ่ายรูป VTR กับโปรไฟล์ถ่ายเสร็จก็เข้าสู่คลาส dance ครับผม ก็นั่นแหละไว้เดี๋ยวดูบรรยากาศ enjoy กับบรรยากาศของวันที่2ไปแล้วกันนะ บ๊ายบายทุกคน See you สวัสดีครับ นี่ชื่ออะไรฮะ
ฟ้าใสค่ะ
Introduce yourself เลย
เป็นล่ามไทยค่ะ
ล่ามไทยเป็นผู้จัดการวงครับผม จะมาคุมเด็กดื้อวงวันนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ ตอนนี้เรากำลังมาหาอะไรทานที่ย่านอะไรนะฮะตอนนี้เราอยู่
ทางกังชิจังเป็นตลาด
ทางกังสตะเป็นตลาดครับดูดิ นี่เลยนี่เลย ประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินก่อนถ้าได้ร้านหรือได้ของกินก็เดี๋ยว ถ่ายมาอวดนะจ๊ะ อันยองฮาเซโยนะครับร้านอาหาร เป็นร้านแบบนี้เลยนะฮะ ฉันต้อง มากันหลายทีมอยู่นะครับเนี่ย ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่า
ต้องให้นูน่ามานะ
อร่อยจังนี่ ที่โคเรียนะครับ
มานั่งสองคนเองเหรอ
นะฮะ เป็นร้านแนวแบบว่าก็เหมือนบ้าน local แบบว่าก็ดูดีนะฮะอากาศเย็นมากเมื่อกี้มันเป็นมันแบบ feel แบบตลาดเนาะที่เราเดินเข้ามามัน feel ตลาด
ใช่ตลาดสดตอนเช้า
คือเดินเข้ามามันไม่ได้แบบว่าร้อนอะถ้าเป็นบ้านเรามันต้องถอดเสื้อแล้วอย่างที่ว่าเลยแล้วก็นี่ก็คือ
문제라도
หัวหอม
ไม่ผักกาดไม่ใช่เหรอ
อุ้ยโอ้โหหอมหอมหอมเหมือนเกี๊ยวซ่าเหมือนเกี๊ยวซ่า
มันนี่อยู่นะมันนี่อยู่นะ
เหมือนเกี๊ยวซ่าเลยมันซิ่งป่ะ
ต้องลองกินดู
มันซิ่งไหม
พูดไม่ได้ต้องกินดู
ต้องกินดู
ใช่
อร่อยนะ
มัน <laughs> มาว่าดอกแรกเว้ยคำแรกมันจะอร่อยสักพักหนึ่งมันจะแบบ
อุ้ยโอ้โหเหมือนแป้ง โอ้โห
กลิ่นก็สะพรึง
ตีออกมาทุกรูที่ออกได้
It's okay.
What are you doing? What are you doing?
It's okay.
What are you doing, bro?
My lunch for you. It is my lunch for you.
Why you eat นิดเดียวอ่ะ
뭐라고? 뭐라고? 먹어.
คือที่เขาพูดเมื่อกี้กูไม่รู้หรอกแปลว่าอะไรแต่กูรู้มันต้องไม่ดีแน่ๆ
เขาบอกว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นแบบอาหารอันเนี้ยของเขา
ไม่ใช่ไอ้ที่เขาพูดประโยคข้างหลังอะโมรากุ
นี่ถาม
เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะครับ
โมราโกก็คือคำว่าอะไรนะไม่เข้าใจไง
อ๋อ นึกว่าโดนหลอกด่าแล้ว เล่นระยะเผาขนเนี่ยเราอะ นั่งอยู่นู่น เนี่ยทำอย่างเหมือนเลยเมื่อกี้ โอ้ยบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
เคยฟังไหมเพราะอะไรเคยฟังไหมเคยฟังเพลงนี้ไหม
แต่พี่ฟังเพลงผมได้นะครับเพลงที่จีบไม่เป็นเปิดให้ฟัง
ร้องจริงเป็นดาราร้องเพลงด้วย
ในร้องให้ฟัง
ร้องใช่
ร้องให้พี่ฟ้าใสฟัง
พี่ผมเขินนะเนี่ย
ร้องเร็วร้อง
จีบไม่เป็นจีบไม่เป็นเร็ว5 6 7
อ๋อหอมแก้มอ่ะ มาเลยมา
ขนลุก
ขนลุก
ขนลุกไปหมดเลย ขนลุกมาก
accent บ้านไหนเนี่ยขนลุกไปหมดเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางไปที่ สตูถ่ายรูปโปรไฟล์นะครับหรือว่า รูปโปรไฟล์ที่มันจะไปขึ้นข้างบนจอนั่นแหละ ถึงแล้วฮะพี่สุนาเราอยู่ไหนครับ
อะไรนะ
เราอยู่ไหนฮะตอนนี้
เราอยู่ที่ไหนน้ำซานแถวน้ำซาน
น้ำซานเรามาทำอะไรที่นี่เนี่ยเรามาถ่ายรูปเหรอ
เรามาถ่ายรูปด้วยเต้นด้วย
เต้นด้วย เฮ้ยเขินนะเต้นให้ทุกคนดู นี่คือวัน ก็ถ้านับจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราได้ทำการ เขาเรียกอะไรไป ซ้อมทำแฟลชม็อบนะครับ หรือว่า random dance
นึกว่าหมายถึงเล่นเกมอันนี้
อ๋อใช่แล้วก็ขึ้นมาก็รอกินข้าวเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ต่อคิวอยู่ ต่อคิวอยู่ ก็เหมือนเดิมครับอยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมยูทูบเบอร์ชื่อดังครับน้องบีดครับ
นะบีซ่าบีเทพซ่าฮ่าฮ่า
บีซ่า โอ้ ชื่อคลาสสิกมากเลยนะ ไม่รู้เลยว่าเกิดปีแบบ2000นะ2000เท่าไหร่นั่นแหละฮะ เดี๋ยวกับข้าวที่ดูก็น่าจะเป็นพวกไก่ทอด เดี๋ยวตอนนั่งกินเนี่ย จะเอามาอวด นะจ๊ะ นี่ Hello, where are you from? Canada. Oh, Canada. You too? นี่ อันนี้นะครับพี่ๆเขามาจากแคนาดานะครับ What is your name?
Oh, Ellen.
Ellen.
Yes.
And you? Leah. นั่นแหละครับผม เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะ Yes. สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันสดใสแสง อยู่กับน้องจ๊อบเหมือนเดิมครับผม วันนี้เป็นวันที่3ยัง หรือ2วะ
สาม
3แล้วนะครับ ที่เราอยู่ที่บนรถบัสแห่งนี้ เรานอนบนนี้มา3วันแล้วครับ อ๋อไม่ใช่ เราดูบรรยากาศของวันนี้ได้เลยครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะพยายามอ่านให้ได้มากที่สุดนะครับ คือว่ามันไม่ไหวจริง วันนี้ก็ ต้องบูทบูทเหรอวะ บูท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 
Let's go
let's go.
bro.
คือจะบอกว่าที่เคยบอกว่าแดดเกาหลีไม่ร้อนน่ะก็อยากจะถอนคำพูดอยู่นะ
สว่าง แดดเกาหลีมันไม่ร้อนตอนหน้าหนาว
คือตอนนี้22 องศานะฮะ
พอหน้าหนาวแล้วแดดมันจะลง
นี่น่าจะตรงนี้เลยที่เราจะเต้นกันนะ
เหมือนจะจริงนะ
นี่นะครับพี่สุนากำลังพี่ฟ้าใสกำลังแจกป้ายชื่ออยู่ แต่ว่ากำลังเดาจากป้ายชื่อนะครับ ว่าให้ใครเป็นใคร อันนี้ชื่อนภพรกชมนนะครับคนนี้ มั่นใจไหมมั่นใจไหม
괜찮아
อ๋อเขาว่าเขวนชานาใช่ไหมเขวนชานาเขวนชานา
괜 찮아 ไม่เป็นไร
괜찮아.
ไม่เป็นไร
자, 오늘 수업은 한글 캘리그래피를
วันนี้นะครับ
수업 소개를 할게 요.
เราก็มาเรียนหนังสือ
First, we will explore various calligraphic styles for Hangul.
ไม่เข้าใจ
직접 써볼 게 요.
อันนี้เหมือนจะสอนการเขียนอยู่หรือเปล่า เพราะ ว่า
Second, we will practice Hangul calligraphy on some activity worksheets called at the back.
บนจอมัน ขึ้น นี่ครับเขามีโปสการ์ดมาให้เป็นแบบนี้ฮะเป็นพัดแบบนี้แล้วก็มีของ
여러 분 서 체 가 무 슨 뜻인지 아세요?
Do you know what a calligraphic style
เดี๋ยว ลองไปเรียนดูกันนะ
몰라 요?
is?
네. 쓸 수 있어요.
Shun can also be written in like this.
빨간색 박스를 해볼게요.
Just focus to the
ก็มาลองดูกันว่า จะเขียนได้ไหม
red box, please.
พี่โอเริ่มแล้ว
여기에는 얇은 선과 두꺼운 선이 있어요.
ยากไหมพี่
Here is the thin
เฮ้ยทำไมมันง่ายอ่ะ
line and thick.
นี่คือชื่อโรมนะฮะ มันเขียนงี้เขียนว่าโรมือ โรมือนะครับ ทีนี้เราจะเขียนลงของจริงแล้ว อันนี้คือซ้อม อันนี้คือของจริง แต่ว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะมีแค่โอกาสเดียวในการเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะชอนชอนี่ช้าๆ โอเค ลองดู มันจะเป็นเหมือนเลข2มาก่อนเนาะ ตื่นเต้นป่ะพี่ <laughs> ผมตื่นเต้นป่ะพี่ ไอ้ที่มันไม่ค่อยติดอ่ะ
มันอยาก
เรามาครึ่งทางแล้วทุกคน เรามาครึ่งทางแล้ว เรามาครึ่งทางแล้ว คือถ้าสังเกตหรือเห็นนะครับ มือมันจะแบบว่าสั่นตลอดเวลา มาเหลือแค่สี่เหลี่ยมข้างล่างครับผม แค่นี้พอก่อน เดี๋ยวไปตกแต่งก่อน หมายถึงว่าไปเติมสีให้มันแน่นๆขึ้น เพราะตอนนี้มันไม่ค่อยแน่น มัน
After writing your
เล็กมากเลยอ่ะ ดูของพี่โอดิ
letters on your pen,
พี่เล็กกว่าอีก
please make sure to not fold it without drying it because it will smudge. So make sure to dry completely and fold it.
แก้มือได้ปะ
ทำไมทีไอวาดรูปเนี่ย
것이 정말 중요해 요.
กูวาดซะดีเชียว
It's very important to try as much as you can.
แล้วทำไม เส้นวาดรูปมันตรงไหม ฮะ กู ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังจะไปที่One Million Dance Studio แต่ว่าเราต้องเดินนะครับ เดินไกลอยู่ประมาณหนึ่งเลยประมาณ 5 นาทีได้ก็ประมาณถึงโลป่ะไม่ถึงดิ ประมาณ 200 เมตร 300 เมตรป่ะ
ไม่ถึง200 เมตรมันใกล้มากพี่
อ่ะก็ประมาณนั้นแหละครับกำลังเดินไปเลย แดดก็ตามที่เห็นเลยฮะ หน้าแดงหมดแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในย่านแถวนี้เลย หลงตอนแรกหลงแล้วตอนแรกเดินงงๆอยู่ในดงอะไรก็ไม่รู้เดินงงๆไป 3-4 นาที ซึ่งตอนนี้บ่าย 1:58แต่ว่า
48
เอา48บ่าย 1:48ขอโทษเราเริ่มบ่าย 2ทันแหละเนาะทันอยู่แล้วแหละลองรถ ทันอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเจอกันที่สตูนะ โอเค ครับผมก็ตอนนี้ จะบอกว่าเสร็จคลาสจาก 1M 1 million 1 million <laughs> สลับกันมั่วไปหมดเลย 1M 1 million เสร็จคลาสจาก1 1 million แล้วนะครับก็สนุกมากๆเป็นการเปิดประสบการณ์เข้าคลาสที่เกาหลีครั้งแรกในชีวิตเลย มันแบบว่ามันตื่นเต้นมากและอีกอย่างผมตื่นด้วยแหละตื่นแบบอะไรนะตื่นห้องซ้อมคือผมไม่ได้เป็นคนเข้าคลาสบ่อยอะแต่ว่าพวกพี่ๆทุกคนคือเขาเก่งมากทุกคนคือมีสติแล้วแบบว่า โฮโฮแล้วพากันไปได้ดีมาก enjoy มากครับตอนนี้กำลังจะย้ายไปที่ park น่าจะไป Random Dance ที่นั่น แล้วตอนนี้เราก็ถึงที่ ถ่ายคลิปRandom Dance แล้วนะครับ
가방 다 씁 절로 가.
เรากำลังเตรียมที่อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเต้น นี่ handsome guys Oh both of handsome guys Wow.
자,
<laughs> YouTube.
Hey, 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 hey. Yeah. Oh, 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 oh.
Oh my.